วะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง
อิมัง
สุปา
สุปา
พยัญชนะสัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนานัง
โภชนานัง
พุทธกังวลัง
พุทธกังวลัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเทมะ
ปูเทมะ
ข้าแต่พระพุทธเจ้า
ข้าแต่พระพุทธเจ้า
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมทั้งแกงและกับ
พร้อมกับแกงและกับ
พร้อมด้วยน้ำอันประเสริฐเหล่านี้
พร้อมด้วยน้ำอันประเสริฐเหล่านี้
ขอถวาย
ขอถวาย
แด่พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
เป็นกาลนานเทิน
นานนานเทิน
นิพพานปัจจโยโหตุ
พระปัจจโยโหตุ
สุทินัง
สุขินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสาวะขยาวหัง
อาสวะขยาวหัง
นิพพานสัมปทังโหตุ
นิพพาตังโหตุ
ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน
ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน
ยกพานขึ้นโจทย์
ยกทานขึ้นโจ
เข้ารบเหนือเกล้า
เคารพเหนือเกล้า
ข้าพเจ้าปรารถนา
ข้าพเจ้าปรารถนา
สาธุ
สาธุ
สาธุสา
สาธุสา
เตชะผลทาน
เตชะผลทาน
ขอให้ถึงพระนิพพาน
ขอให้ถึงพระนิพพาน
ด้วยทานบารมี
ทานบารมี
ที่ขัดสนจนยาก
ที่ขัดสนจนยาก
ให้พ้นจากตัวข้า
ให้พ้นจากตัวข้า
กิเลสอาสวะ
กิเลสอาสวะ
โลภะทั้งหลาย
โลภะทั้งหลาย
ที่พามาเกิดตาย
ที่พามาเกิดตาย
เวียนว่ายตายเกิด
เวียนว่ายตายเกิด
ในวัฏสงสาร
ในวัฏสงสาร
ข้าขอวิมุตติ
ข้าขอวิมุตติ
หลุดพ้นสงสาร
หลุดพ้นสงสาร
พ้นทุกข์ชาตินาน
พ้นทุกข์ชานา
ขอให้ถึงพระนิพพาน
ขอให้ถึงพระนิพพาน
ด้วยทานบารมี
ด้วยทานบารมี
นิพพานปัจจโยโหตุ
พระประโยชน์
ยื่นมือจับพระกระเป๋าทั้งสองมือเด้อ
จับจับนะจับ
อิมานิมยังพันเต
มานิมยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาต
ปฏิคันหา
ุ ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยมะ
โอโณชยมะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิมยังพันเต
อิมานิมยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาต
ปฏิคันหาตุ
ุ อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
ตายะ
สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
เจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
น้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมทั้งจตุปัจจัย
พร้อมทั้งจตุปัจจัย
กับเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ขอพระสงฆ์จงรับ
พระสงฆ์จงรับ
ถ้ารับแล้ว
ถ้ารับแล้ว
ขอให้เป็นประโยชน์
ขอเป็นประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ซึ่งมีบิดามารดาเป็นต้น
บิดามารดาเป็นต้น
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลนาน
หันธมยังสาธุกรังสัทธามาเส สาธุ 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 อนุโมทามิ
ถวายบาตรก่อน
ยกบาตรเขาถวายเป็นก้อนเด้อ
เอาคุณนายจับ พระเขาสาธุเออ
จับระวังบาตร
เอาเอาเอาสาธุสาธุ
นั่งถวาย
เออหลวงปู่นางยุรังก็ได้หรอก เดี๋ยวยังไงหลวงปู่นางยุรังก็ได้
ต้องมารับไปเทียนก่อนเพราะว่าเราไปเทียนก่อนเราไปเทียนก่อน
เนี่ย เออ เออ เช่น
ครับผม
เอาต่อไปตั้งใจกรวดน้ำรับพรเด้อไม่ออกหิวเขาแล้ว เออ ขออนุโมทนาสาธุการนำหลวงปู่ที่ เมื่อนี้เพิ่นเมื่อสันวันดี เมื่อรับโชครับไส้ เพิ่นสิอาบน้ำให้แม่ออก ก่อนแม่ออกสิอาบน้ำให้พระบาสีสู่ขวัญกินเขาแล้ว อายุเย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้ง ไล่เสนียดไล่กันไล่ ยาถาก็ให้ผีสัพพี่ให้คนเด้อ แค่นี้สัพพี่พระสิไล่เสนียดจังไล่ไล่แล้วก็อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้ง อยู่สุขกินเย็น อักพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ดูแล วัดว่าศาสนาฝากไว้กับญาติกับโยมฝากไว้กับพระ มีหยังก็ค่อยเว้าค่อยจา เออ ผู้พาก็อย่าปากไว้ ไว้ปากเสียศีลไว้ติดหยังก็ขึ้นต้นไม้แม่มันตกเนาะ คอยยกกันเด้อแม่ออกเด้อหน่อยก็หลายพระหายาก ดีบ่ดีก็ต้องมารับประกันได้ว่าพระองค์ได้ดีบ่ดีนั่นน่ะ ให้คอยมึง คอยเฮ็ดคอยสร้างคอยทำคอยบอกคอยจา มีหยังกับผู้ใหญ่เฒ่าแก่ตุลาการบ้านเมืองนี่ครับ ผู้คนกินบอกพริกมาก่อนเฮาเนี่ยปากคนคิดคนขวางในผู้เฒ่าๆถิวๆนี่จะว่าบ่มีประโยชน์เด้อ หมู่นี้เด้หมู่คำบ้านคำเมือง เออผู้เฒ่าเด็กกล้วยนาเขาฟ้าแล้วก็แม่แนวให้กล้วยนาเขาวัดเด้อ อย่าพากันไป วัดป่าว่าเอาตั้งใจกรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัฏฐิตังตุหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนโตสังกปาน จันโทปนระโสยะถามะเน โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตร
โย สุขี ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาเส เลสเนจังวุฒ ปัญญายโน จัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังปฏิสังขโยนิโสปิตตปาตังปฏิเสวามิเนวะทวายนามาทายนามันตนายนาวิภูสนายะ ยาวะเทวะอิมาสกายสาธิติยายาปนายาวิหิงสุปราติยาพระมจริยานุกหายาอิเตปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวัต เวทนังนอุปเทสามิยาตราจะเมภเวสติยานาวัจตาจะภาสุวิหารโรจาติ มนต์สารกันหน่อย เอาสันเขาเรียกว่าจะออกปาก
แม่พี่น้องทุกคนเตรียมตัว ว่าตั้งใจพร้อมกัน
เอาไหวพระ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สีสังอีพออาไป ว่า เสสังไว้เลยขออาหารเพิ่นไว้เออ อาหารแหม่ขออาหารเพิ่นไว้
อ่าพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อ
เออ
ถ้าขออาหารเพิ่น
เออ
และลาจากกินก็เพิ่นแล้วก็จะเป็นบาปเป็นกรรม เสสังมังคลายาจา มิ ข้าพเจ้าขอส่วนบุญ ที่พระภิกษุสงฆ์สามเณร สละแล้วขออย่างพวกข้าพเจ้าเป็นบาปเป็นกรรม อาหารที่พระพุทธเจ้า ได้พิจารณาแล้วพวกข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมรับไว้ เพื่อเลี้ยงดู เหล่าสาธนิกชนที่มาเป็นบุญกุศล ร่วมกัน ในวันนี้ทั้งนี้ขออย่าให้มีโทษและบาปกรรมเลย ดังนั้นเมื่อพระคุณเจ้า อนุญาตแล้วโปรดสาธุขึ้นพร้อมๆกันเถิด
สาธุ เอาห่อเอาบัดนี้เฮา เอาเสสังออกมาไปเด้อนี่ หลวงพ่อก็พิจารณาได้ไปไงเอาไปให้ ท่านนายก มาเอาอาหารอันโอชะ อาหารอันเป็นมงคลผู้ใดได้กินข้าววันวันนี้เงี้ยร้อยปีผู้ใดว่ากินผู้นั้น สิเจริญบ่เนาะ <laughs> กินข้าวกันเด้อแม่เด้อหิวมาเอานี่แม่เอาเสียสังไปแล้วนี่เอาไปย่ายเฒ่ากินยี่หวานสิเกลือ อาตมาเรียบร้อยมาจากย่างเครือแล้ว ว่าแม่นบ้านเปียน้อยสิสันตั้งหกโมงเช้าถึงได้ก็สิสันคุณก่อนโอ้ยเสียดายหลับว่าหลับว่าไปเพ่นเลยเด้อ อ่า อาหารสิงโตไปเพ่นอนุโมทนาบุญเจ้าภาพ ผู้เพิ่นถวายไทยชีวิตข้อเฮาอยากไทยนะเพิ่นกับไทยเด้อ